คุณเนี่ยดีมากๆนะครับแต่ว่าเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยคนละเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวมาว่ากันเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับจะด่าเซาเกตก็ได้นะครับหรือจะพูดเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ขอ
ใช่ค่ะ อืม
พูดถึงเรื่องของกิจกรรมยูโร สองพันยี่สิบสี่ หน่อยละกันนะครับทางไทยรัฐกรุ๊ปนะครับก็ผนึกกำลังกับไปรษณีย์ไทยรวมต้อนรับมหกรรมฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับ สองพันยี่สิบสี่ กับแคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลาเชียร์กระหึ่มแจกกระหน่ำลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาทนะครับรวมสนุกได้ง่ายๆผ่านการส่งไปรษณียบัตรหรือโปสการ์ดออนไลน์บนแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์นะครับหรือว่าแอปเป่าตังห้ามพลาดเลยนะครับส่งได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเท่านั้นส่งก่อนมีสิทธิ์ลุ้นโชคใหญ่เพิ่มนะครับสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ทุกสื่อในเครือของไทยรัฐนะครับเดี๋ยววันจันทร์นี้จันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะมีการปล่อยกิจกรรมปล่อยคาราวานนะครับโอ้โหถือว่าเป็นพร้อมกันทั่วประเทศนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเมื่อคืนนี้มีคู่บิ๊กแมตช์นะครับสเปนอิตาลีไทยรัฐ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราก็ถ่ายไปนะครับแต่ว่าไทยรัฐเนี่ยยังเหลือเกมที่จะ ให้ถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันมี ห้า คู่นะครับก็มีวันที่
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับโปแลนด์เจอกับออสเตรียเวลา ห้าทุ่มนะครับอันนี้ก็น่าสนใจแล้วก็ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับก็ เบลเยียมเจอทางโรมาเนียตีสองนะครับก็ตีไว้คืนวันที่ ยี่สิบสองนะครับคืนวันที่ ยี่สิบสาม ตรงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับสกอตแลนด์เจอกับฮังการีตีสองวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนครับเนเธอร์แลนด์พบ ออสเตรีย ห้าทุ่มแล้วก็คืนวันที่ ยี่สิบหก นะครับตรงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เช็กเจอกับทางตุรกีตีสองนะครับถ้าไม่สะดวกจะตื่นมาเช็คผลบอลเนี่ยไทยรัฐเราก็มี live score แล้วนะครับเช็คที่หน้า เว็บไซต์ของไทยรัฐได้เลยนะครับขั้นตอนเองง่ายๆครับเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ไทยรัฐนะครับนี่ตามนี้เลยแล้วก็คลิกเข้าไปที่ฟุตบอลต่างประเทศนะครับก็จะเจอหมวดของ live score นะครับ live score ของเราเนี่ยบอกทั้งหมดเลยนะครับครึ่งแรกสกอร์เท่าไหร่ครึ่งหลังสกอร์เท่าไหร่นะครับไทม์ไลน์การแข่งขันชื่อสนามซึ่งข้อมูลเป็นแบบเรียลไทม์ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีตารางการแข่งขันบอกด้วยนะครับก็เป็น อีกช่องทางหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ
ใช่ค่ะ
live score
สำหรับนี้คือเป็นช่องทางที่สะดวกสบายมากๆเลยเนาะ
ครับผมอ่า
เดี๋ยวเรามาดูผลการแข่งขันกันหน่อยค่ะพี่ต้อมเมื่อวานสเปนพบกับอิตาลีค่ะในศึกยูโร
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองของกลุ่ม บี ค่ะ เมื่อวานค่ะสเปนก็ชนะอิตาลีไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผู้ที่ทำประตูค่ะทางริคาโดค่ะนาทีที่ ห้าสิบห้า นะคะ แต่ว่าสเปนค่ะก็การันตีผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้ายแล้วตอนนี้
อืม
ทางด้านหลังเกมของสเปนค่ะพี่ป้อม
ครับ
ทางหลุยส์เดอาฟูเอนเต้ค่ะเฮดโค้ชของสเปนเนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่า อิตาลีเนี่ยเป็นคู่แข่งที่รับมือยากค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยทางสเปนเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่เหนือกว่า เขาคิดว่าตอนนี้ไม่มีทีมไหนที่ดีกว่าสเปนค่ะ ส่วนผลการแข่งขันแล้วก็วิธีการคว้าชัยในวันนี้ทำให้เขาเนี่ยภูมิใจมาก แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยสเปนค่ะก็ต้องก้มหน้าทำงานหนัก ต้องมีการพัฒนาอยู่เสมอ แล้วก็ไม่เหลิงไปกับผลงานค่ะ แล้วก็มีชาติระดับท็อปอีกหลายทีมในรายการนี้ค่ะ
อืม
เขารู้ดีว่าจะเป็นเกมที่ยากขึ้นในรอบน็อกเอาท์อย่างแน่นอนค่ะ
ครับสเปนเองเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามีจังหวะโชคช่วยด้วยนะครับ ก็คือทางริคาโดคาราฟิโอรีเนี่ยคือสกัดเข้าประตูตัวเองคือจังหวะที่ดอนนารุมน่าเนี่ยปัดไปโดนขาของเขา
ค่ะ อืม
นะครับก็เลยทำให้เฉือนชนะไป ซึ่งก็ต้องบอกว่าสูสีนะ ถ้าดูจากสกอร์ที่ออกมานะครับก็ไม่ได้หนีกันมาก
ค่ะ
เดี๋ยวอิตาลีเองก็แน่นอนก็ยังมีลุ้นเข้ารอบนะครับ ส่วนทางลูเซโนสปาลตินะครับกุนซือทีมชาติอิตาลีก็บอกว่า บอกว่าไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไรนะครับ ก็แต่เห็นได้ชัดว่าตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยสเปนเหนือกว่าอิตาลีมาก สเปนเป็นทีมที่สามารถกำหนดเป้าหมายแล้วก็จู่โจมได้อย่างเร็ว สเปนเล่นเร็วกว่าอิตาลี แล้วก็วิธีการกดดันการประสานงานร่วมกันเนี่ยคือความจริงที่ว่าอิตาลีเป็นรองสเปนนะครับสปาเลติเองก็ยังพูดด้วยเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยของ นักเตะอิตาลีดูแล้วจะเป็นรองทางด้านสเปนด้วยนะครับแล้วก็สเปนก็มีร่างกายที่ดีนะครับใช้การเล่นที่เร็วโจมตีสุดท้ายก็เอาชนะไปได้นะครับเดี๋ยวดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับโหกลุ่ม บี นี่ต้อง บอกว่าสเปนหกแต้มเต็มนะครับลอยลำเข้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่สองนะต่อจากเยอรมนีนะครับส่วน
ค่ะ
ทีมอื่นๆนะครับอันดับสองอิตาลีสามคะแนนนะครับแอลเบเนียหนึ่งคะแนนแล้วก็โครเอเชียหนึ่งคะแนนกลุ่มนี้เนี่ยสนุกเลยนะครับเพราะว่า
อืม
ทั้งสามทีมที่เหลือเนี่ยมีโอกาสเข้ารอบนะครับแล้วก็ลุ้นอันดับสามที่ดีที่สุดได้ด้วยนะครับโปรแกรม นัดสุดท้ายกลุ่ม บี ครับเดี๋ยวต้องมาดูเลยคือ สเปนเนี่ยเขาลอยลำแล้วแหละนะครับแต่ว่าต้องดูว่าเรื่องของการ
ค่ะ
พักตัวผู้เล่นอย่างที่ฟูเอนเต้บอกว่าถ้าจะมองไปถึงรอบลึกๆเนี่ยก็ต้องมีการ rotation นะครับเดี๋ยวสเปนเจอกับอัลเบเนียนะครับนัดสุดท้ายกลุ่ม บี ครับคืนวันที่ยี่สิบสามนะครับตรงวันที่ยี่สิบสี่ตีสองแล้วก็อีกคู่หนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของรอบแรกเลยนะครับโครเอเชียพบกับ อิตาลีคืนวันที่ยี่สิบสามนะครับตรงวันที่ยี่สิบสี่ก็เวลาตีสองนะครับเตะพร้อมกันนะครับ น่าสนใจเลยอิตาลีกับโครเอเชียโครเอเชียเนี่ยจะ ฮึดแล้วก็ลุ้นเข้ารอบเลยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะครับ
อ่ามาดูหลังเกมของอังกฤษกันบ้างค่ะพี่ต้อม
ครับ
ทางเซาเกตค่ะเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมเขาเผยค่ะว่า เขาเนี่ยผิดหวังกับระดับฟอร์มการเล่นของทั้งสองนัดค่ะดังนั้นเนี่ยเขาต้องหาวิธีการแก้ปัญหา แล้วเขาก็เข้าใจดีค่ะว่าถ้าแฟนบอลจะผิดหวังกับผลงานของอังกฤษแล้วก็ต้องทำให้ดีกว่านี้ค่ะแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วค่ะความรับผิดชอบก็คือเซาเกตเองเพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมค่ะ ส่วนทางเซาเกตเนี่ยเขาก็ชี้แจงเหมือนกันทางเรื่องเหตุผลที่ใช้ทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนค่ะมาแก้ปัญหามิดฟิลด์คู่กลางของอังกฤษค่ะหลังตัดชื่อคาวินฟิลิปค่ะตัวหลักในยูโร สองพันยี่สิบ ที่ฟอร์มตกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะก่อนเค้นฟอร์มไม่ขึ้นระหว่างยืมตัวกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะรวมไปถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันค่ะที่ย้ายไปกับอาเจ็กด้วย เทรนต์ค่ะเขาเผยค่ะว่าเทรนต์เนี่ยมีบางช่วงเวลาที่เขาจ่ายบอลได้อย่างที่คิดมันคือการทดลองค่ะเขาไม่มีทางที่ไม่มีทางแทนที่คาวินฟิลิปโดยธรรมชาติได้ในตอนนี้ค่ะเล่นได้ไม่ไหลลื่นอย่างที่เซาเกตต้องการค่ะ
ครับอ่ะก็คือจริงๆอังกฤษก็ออกตัวดีนะแฮร์รี่เคนยิงนำก่อนนะครับนาทีสิบแปดก่อนที่มอร์เทนฮูมันเนี่ยจะยิงไกลสุดสวยเลยนะครับตีเสมอได้ซึ่ง โอเคประเด็นหลักของหลังเกมที่เซาเกตให้สัมภาษณ์เนี่ยคือมาบอกว่า
ค่ะ
ลองทีมนะครับลองทีมอยู่แล้วก็ไม่มีกลางธรรมชาติหรือว่ากลางตัวรับอย่างทางคาวินฟิลิปเนี่ยคือนาหน้าสำรองเนี่ยเยอะนะ
ค่ะใช่
โคพาเมอร์ตอนนี้คือเป้าหมายที่เป็นการโจมตีของบรรดาแฟนบอลทีมชาติอังกฤษเนี่ยคือการบริหารจัดการของเซาเกตที่ว่าคุณมีนักเตะระดับโลกแบบเนี้ย นะแล้วก็มีการเปรียบเทียบกับเป๊ปนี่ถ้าเป๊ปมาคุมเนี่ยป่านนี้โอ้โหเคาะบอลจน เดนมาร์กหาบอลไม่เจออ่ะอันนี้คือเขาแซวนะแฟนบอลในต่างประเทศนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคอบบี้ไบนูอ่าแล้วก็โคพาเมอร์เมื่อวานนี้โอ้ในโลกโซเชียลนี่แชร์เยอะว่าเอาสองคนนี้ไปทำอะไร
ค่ะ
โคพาเมอร์เนี่ยโหกับเชลซีเนี่ยเปรี้ยงป้างเหลือเกิน
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็คอบบี้ไมนูเองก็โอ้โหช่วงหลังนี่ก็ตัวหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะครับจริงๆคอบบี้ไมนูเนี่ยผมว่าตรงกลางเนี่ยลงมาเสริมทัพได้เนี่ยน่าสนใจเลยนะครับแต่ว่าเซาเกตเองก็ ก็ไม่รู้ว่า คิดอะไรอยู่นะครับแต่ว่าผมว่าจบทัวร์นาเมนต์นี้ถ้าอังกฤษไปไม่ถึงแชมป์นะครับก็ตามหน้าสื่อเลยคาดการณ์เอาไว้เลยว่าไปแน่นะครับเซาเกตนะครับก็น่าเสียดายนะครับที่ยังต้องมาลุ้นเข้ารอบนะครับสำหรับทางอังกฤษเดี๋ยวดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับเพราะว่าตารางคะแนนตอนนี้กลุ่ม
ค่ะ
ดี มันไม่ได้ห่างกันมาก
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าอังกฤษเองเขามีสี่คะแนนนะครับ อันดับสองเป็นทางเดนมาร์กสองแต้มอันดับสามสโลวีเนียสองแต้มแล้วก็ เซอร์เบียหนึ่งแต้มซึ่งโปรแกรมนัดสุดท้ายนะครับนัดสุดท้ายเนี่ยเดนมาร์กเจอกับเซอร์เบียแล้วก็อังกฤษเจอกับทางสโลวีเนียนะครับแข่งขันคืนวันที่ ยี่สิบห้านะครับเวลา ตีสองโอ้โหคือตัดกันมันนะครับอังกฤษเนี่ยก็ถ้าเสมอก็น่าจะ โอเคแล้วแหละ นะครับเพราะว่าทางเดนมาร์กกับเซอร์เบีย เดนมาร์กกับเซอร์เบียถ้าเดนมาร์กชนะเซอร์เบียก็จะมีห้านะครับเซอร์เบียถ้าชนะเดนมาร์กก็จะมีสี่ตรงนี้อังกฤษค่อนข้างที่จะสดใสนะครับแต่อยู่ที่ว่าเขาจะไป
ค่ะ
จบยังไงนะครับ
แต่ถ้าสมมติว่าสโลวีเนียชนะและเดนมาร์กชนะ
อังกฤษก็ไปอะครับ
อังกฤษก็ยังลุ้นที่สามอยู่
อ่าอังกฤษก็ที่สามแต่ว่าก็คง
ดูที่สาม
คงต้องลุ้นไงมันก็ต้องลุ้นว่าถ้าสมมติผลออกมาเป็นทางสโลวีเนียชนะอังกฤษใช่ไหม แล้วก็ทางเดนมาร์ก
ชนะเซอร์เบีย
ชนะเซอร์เบียโอ้โหอย่างนี้นี่ยุ่งเลยนะ
ห้าแต้มทั้งคู่
หานี่ยุ่งเลยนะอังกฤษนะ
อังกฤษต้องไปลุ้นที่สามที่ดีที่สุดสี่ทีมจากหกกลุ่ม
โอ้โห ยากเลยอังกฤษซึ่ง โอ้โหก็ไม่น่าเชื่อนะว่าอังกฤษที่ก่อนแข่งมีขุมกำลังที่ดีนะครับแล้วก็เป็นถึงรองแชมป์นะเอางี้อังกฤษลงสนามเนี่ยในฐานะรองแชมป์เพราะว่าปีที่แล้วอ่าสี่ปีที่แล้วเนี่ยเขาเกือบไปถึงฝั่งฝันนะครับด้วยการเป็นแชมป์แต่ว่าดันไปแพ้
ค่ะ อืม
อิตาลีก่อนนะครับจุดโทษน่าเสียดายเหมือนกันสำหรับอังกฤษนะครับถ้าตกรอบนี่คือเรื่องใหญ่เหมือนกันนะโซเชียลร้อนระอุแน่นอน
ใช่
นะครับอ่ะ
มา ดูกันที่ข่าวเอ็มบัปเป้กันบ้างค่ะ หลายคนอาจจะเห็นในโลกโซเชียลที่เอ็มบัปเป้เขาใส่หน้ากากเป็นรูปลายธงชาติเนาะ
ครับ
ทาง Daily Mail ค่ะเขาออกมารายงานว่าทางเอ็มบัปเป้เนี่ยเขาจะไม่สามารถใส่หน้ากากลายธงชาติฝรั่งเศสลงสนามพบกับเนเธอร์แลนด์ได้ค่ะ เนื่องจากกฎของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปยูฟ่า มาตรา สี่สิบสอง ค่ะเขาระบุว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สวมใส่ในสนามการแข่งขันเนี่ยจะต้องมีสีเดียว แล้วก็ไม่อนุญาตให้ระบุถึงทีมหรือว่าผู้ผลิตด้วย ส่วนสาเหตุที่เอ็มบัปเป้เขาใส่หน้ากากลายทีมชาติฝรั่งเศสลงซ้อมค่ะ ทางสื่อฝรั่งเศสเขารายงานว่าสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบเรื่องของกฎยูฟ่าค่ะก่อนนำหน้ากากมาให้เอ็มบัปเป้ใช้ลงซ้อมค่ะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้มีการปรับเปลี่ยนหน้ากากใหม่แล้ว แล้วก็จะตรวจสอบให้พร้อมที่สุดก่อนที่จะลงดวลกับเนเธอร์แลนด์ค่ะ
อ่ะคือเอ็มบัปเป้ก็กลับมาลงซ้อมได้นะครับแต่ว่าโอ้โหหน้ากากที่ เอาลงมาเนี่ยโอ้โหคือเป็นลายธงชาติเลยนะครับอาจจะเป็นอ่าในแคมป์นี่แหละที่เตรียมหน้ากากมาให้ก็ทำเป็นลายธงชาติแต่จริงๆถ้าเป็นสีเขียวนี่ก็จะเหมือนนินจาเต่านะ
อ่า ใช่
ใช่ไหมถ้าสีเขียวนี่คือถ้าเอาสีเขียวมานี่คือฝรั่งเศสได้คอนเทนต์เลยนะ
ก็เหมือนไปใหญ่เลย ใช่
นะแต่ว่าก็ก็ยังเป็นลายธงชาติอยู่นะครับแต่ก็ตามที่ทีมข่าวไทยรัฐสปอร์ตเขา เราของเราเนี่ยลงไปนะครับแน่นอนว่าถ้าลงเล่นได้กับเนเธอร์แลนด์จะไม่ใช่หน้ากากลายนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวคืนนี้
หน้ากากสีล้วน
อะไรนะ
จะเป็นหน้ากากสีล้วน
ใช่ถ้าเป็นหน้ากากสีเหลืองก็อาจจะดูสีน้ำเงินหรือเปล่าเพราะว่าสีของฝรั่งเศสด้วย
อ้างอิงจากกวาดิโอที่ลงใน World
อืม
อ่า กวาดิโอนะใส่สีดำคือก็ต้องอยู่ที่นักเตะด้วยว่านักเตะเขา
จะใส่สีอะไร
อยากใส่สีอะไร อ่าถ้าจะเอาคอนเทนต์อ่ะอย่างที่บอกก็สีเขียว
ก็สีเขียว
นะแต่ถ้าเอาเบาๆก็ดำน้ำเงินแดงก็ได้หน้ากากแดงก็ยังดูแบบฉูดฉาดไปหน่อย
<laughs> อ่า
นะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับฝรั่งเศสจะ ทำศึกบิ๊กแมตช์นะครับเจอกับทางเนเธอร์แลนด์ตีสองนะครับนัดที่สองของกลุ่ม ดี นะครับเดี๋ยวดูความพร้อมกันหน่อยห้านัดหลังสุดของเนเธอร์แลนด์เนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับการแพ้แพ้เนี่ยเป็นเกมอุ่นเครื่องที่แพ้กับ เยอรมนีนะครับโรนัลด์คูมันนะครับกุนซือของเนเธอร์แลนด์เนี่ยไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนใดๆทั้งสิ้น นะครับส่วนความพร้อมฝรั่งเศสครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งอุ่นเครื่องเสมอแคนาดาแล้วก็แพ้ เยอรมันนะครับดิดิเยเดชองก็เนี่ยครับ คิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับจมูกหักต้องดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับแล้วตรงนั้นก็ต้องเช็คฟิตทางออเรเลียงชูอาเมนี่นะครับแล้วก็โอลิเวียชิลูว่าจะฟิตไหมนะครับเมื่อวานนี้ก็มีภาพซ้อมที่ทางอองตวนกริสมันเนี่ยที่มีอาการบาดเจ็บกระทบกระเทือนกับป้ายข้างสนามนัดแรกเนี่ยก็กลับมาซ้อมแล้วนะครับรายอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับทางฝรั่งเศสห้าเกมหลังสุดที่พบกันครับฝรั่งเศสชนะสี่เนเธอร์แลนด์ ชนะหนึ่งนะครับล่าสุดเนี่ยคือฝรั่งเศสเอาชนะไปสองนัดติดต่อกันเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบสามแต่ว่ามาตอนนี้เนเธอร์แลนด์เองเขาก็ระบบทีมเขาก็ลงตัว นะครับน่าจะเป็นงานที่ยากสำหรับฝรั่งเศสซึ่งนัดแรกเขาก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับเจาะออสเตรียไม่เข้าเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวดูคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงหน่อย นะครับก็น่าจะยึดชุดเดิมนะสำหรับทางเนเธอร์แลนด์ก็นำโดยโคดี้กักโปนะที่เขาบอกว่าเล่นให้กับเนเธอร์แลนด์เนี่ยร่างทองนะครับเล่นให้กับลิเวอร์พูลก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็มีเมมฟิสเดปายแล้วก็ฟานไดแล้วก็นาธานอาเก้นะครับฝรั่งเศสก็น่าจะชุดเดิมนะครับเดมเบเล่อองตวนกริสมันนะครับเอ็มบัปเป้ผมว่าไหวนะครับถ้าดูจากการซ้อมแล้วเนี่ยน่าจะลงสนามนะครับก็
ทัศนคติของคุณ
ทัศนคติส่วนตัวครับเสมอไป หนึ่งหนึ่ง นะเมื่อวานนี้ทายสเปนอิตาลี เสมอก็ออกลูกเฉือนนะว่าเสมอ
ให้ฝ ให้ฝรั่งเศสชนะสองหนึ่งแล้วกันค่ะ
อ่า
เราเห็นว่าแบบเอ็มบัปเป้เขาลงสนามแบบมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเราคิดว่าเขาน่าจะแบบ ตั้งใจมากคิดว่าเป็นสองหนึ่งแล้วกัน
ครับอ่ะก็ย้ำโปรแกรมคืนนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับยูโรสามคู่สโลวาเกียเจอทางยูเครนนะครับสองทุ่มโอ้ยูเครนเองก็ต้องดิ้นเหมือนกันนะเพราะว่านัดแรกเนี่ยแพ้มาแล้วก็ คู่สองครับโปแลนด์พบกับทางออสเตรียเวลา ห้าทุ่มนี่ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดด้วย นะครับเวลาห้าทุ่มแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับเนเธอร์แลนด์เจอกับทางฝรั่งเศสเวลาตีสองผมว่าช่วงท้ายๆเนี่ยแฟนบอลส่วนใหญ่ก็เริ่มที่จะ เอาแค่ตีสองพอเอาห้าทุ่มพอละ
อืม
นะครับตีสองเนี่ยเริ่มไม่ไหวละ
ไม่ไหวจริงเพราะว่าต้องตื่นเช้ามาทำงานอีก
อ่า ใช่นะครับนะแต่นี่นะครับห้าทุ่มนะโปแลนด์เจอกับทางออสเตรียนะครับสดทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับดูว่าโปแลนด์เนี่ยถ้าเพียงพล้ำอีกก็น่าจะเตรียมเก็บกระเป๋ากลับบ้านนะครับสำหรับโปแลนด์ของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะครับก็หอมปากหอมคอกับยูโรสองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยกลับมาติดตามเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงแล้วก็ฟุตบอลไทยกันต่อครับ อ่ะกลับเข้ามานะครับพูดคุยกันต่อกับไทยรัฐเล่าข่าวกีฬานะครับเดี๋ยวช่วงเบรกที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแล้วก็ฟุตบอลไทยนะครับเมื่อวานนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงสนามในศึก
ค่ะ
เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม อ่ะ สองพันยี่สิบสี่นะครับรอบสุดท้ายรอบ
สี่ค่ะ
final นะครับก็โอ้โหไล่ได้ในบ้านแฟนลูกยางก็โอ้โหแห่กันไปชมเกมแต่ว่าแพ้ไปสามเซตรวดนะครับเมื่อวานนี้น้องเตยก็
ใช่
ไปภาคสนามด้วยเป็นไงบ้างครับบรรยากาศตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาเห็นเขาบอกว่าบางคนก็บ่นว่าปล่อยให้เข้าสนามค่อนข้างที่จะช้า
ใช่จริงๆเรารู้สึกว่าเหมือนเอาจริงๆเหมือนไทยแข่งกับบราซิลตอนประมาณสองทุ่มครึ่งใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
การจัดการด้านหน้าสนามอะค่ะโคคือคนค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วเหมือนเกิดการแบบว่ามีการตะโกนเหมือนกันว่าทำไมถึงยังไม่เปิดประตูให้เข้าไปด้านในสักทีอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เหมือนฝนมันกำลังจะตกคนเขาก็เลยอยากที่จะเข้าสนามกันไปไวๆค่ะแต่ว่าอ่าพอมีการแบบว่าตะโกนนิดนึงทางเจ้าหน้าที่เขาก็ทยอยเริ่มเปิดให้คนเข้าไปด้านในสนามกันค่ะ
อืมนะครับเมื่อวานนี้ก็มี บุคคลดังไปดูเยอะนะถ้าตามที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็น้องไมค์แล้วก็คุณสงกรานต์
จริงๆมีอแมนด้าด้วยค่ะอแมนด้าออฟดัมมิสยูนิเวิร์สปี
นะ อ่า
สองพันยี่สิบ เข้าไป ชมคู่จีนแล้วก็ญี่ปุ่นด้วย
ครับก็นะทางคุณไมค์กับคุณสงกรานต์เนี่ยเขาน่าจะไปมาเหมือนจะมีออกวงออกบูธด้วยด้านหน้า
ค่ะ
แล้วก็มีนักกีฬานะน้องเมย์รัชนกปอป้อไปดู
ใช่ปอปอไปดูด้วย
แล้วก็เหมือนจะเห็นใบเฟิร์นด้วย
อืม
นะครับเมื่อวานนี้ก็โอ้โหแห่ไปเชียร์เยอะนะครับแต่ว่าผลการแข่งขันนี้เมื่อวานแม้ว่าทีมชาติไทยเองจะผลงานไม่ดีในสนามสามที่ผ่านมานะครับแต่ว่าสุดท้ายก็แพ้บราซิลไป ศูนย์สาม แต่ว่าสกอร์เนี่ยถือว่าเล่นได้ดีแล้วก็สูสีนะครับแพ้ไป ศูนย์ต่อสาม เซตนะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ปิดฉาก วี แอล สองพันยี่สิบสี่ ลงเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าความไม่แพ้เนี่ย ทีมชาติไทยก็เสียคะแนนสะสมอันดับโลกนะครับ หนึ่งจุดสี่แปด คะแนนเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้า คะแนน ยังอยู่อันดับ สิบสี่ ของโลกต่อไปนะครับส่วนบราซิลก็เพิ่มเป็น สี่ร้อยหนึ่งจุดศูนย์หก ก็อยู่เบอร์หนึ่งของโลก ตามเดิมนะครับเดี๋ยวดูหลังเกมกันหน่อยนะหลังเกมว่าอย่างไรบ้างนะครับ
ทางหลังเกมค่ะก็มีสัมภาษณ์ทัดดาวแล้วก็อัจฉราพรด้วยค่ะ ทางทัดดาวค่ะ เขาก็ออกมาเปิดใจหลังแพ้บราซิลค่ะว่าเขาพร้อมที่จะยอมรับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็พวกเธอเนี่ยรับรู้แล้วก็จะปรับปรุงอยู่ตลอด แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมงานทุกคน เพราะเขาคิดว่าทุกคนเนี่ยพยายามทำเพื่อทีมจริงๆ ไม่มีใครทำด้วยจิตใจอันไม่ดีค่ะ ส่วนทางอัชราพรอีกหนึ่งคนค่ะ เขาเผยว่าวันนี้เนี่ย ทางไทยเนี่ยสามารถเล่นเป็นตัวเองได้ดีมาก จริงๆในทุกบรรดาทุกเกมที่ผ่านมาค่ะ ทีมไทยเนี่ยสามารถสร้างความกดดันให้กับบราซิลได้ เขาค่อนข้างที่จะเครียดมากๆ ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนค่ะ ที่สามารถผ่านเรื่องราวแล้วก็ผ่านอุปสรรคแตกต่างมากมายในปีนี้ แล้วก็ทุกคนเนี่ย ก็ยังสู้อยู่เคียงข้างกันค่ะ
อืม
แล้วทัดดาวค่ะ เขาก็ยังยอมรับด้วยค่ะว่า การเป็นกัปตันทีมเนี่ยเขาก็เครียดบ้าง เพราะว่าต้องคุมอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็รู้หมด ต้องพยายามเป็นคนที่สั่งการ แล้วก็กระตุ้นทีมค่ะ อาจจะมี บ้างที่ดีแล้ว หรือว่าไม่ดีเขาก็พยายามที่จะแก้ไขในจุดนี้ค่ะ
อืมมันก็มีประเด็นที่ว่าถ้าอนาคตถ้าจะเปลี่ยนกัปตันทีมใช่ไหมอัชราพรก็พร้อม
ใช่
ใช่ไหมที่ที่อ่ะ
ใช่ค่ะ เมื่อวานเขาไปสัมภาษณ์เหมือนมีมีพี่สื่อเขาถามไปว่าอย่างกัปตันทีมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทุกปี แล้วว่าถ้าสมมติว่าปีหน้าเนี่ยเป็นพี่เพียวอ่ะพี่เพียวแบบพร้อมไหมพี่เพียวเขาบอกว่าเขาพร้อมค่ะ พร้อมที่จะเป็นกัปตันทีมเขาบอกมาเลย
อืม จริงๆบุคลิก ของส่วนตัวรู้สึกว่าทัดดาวเองก็ดูแล้วก็ยังไม่ได้เหมาะกับการเป็นกัปตันทีมชาติไทยสักเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็น เพียวก็ได้นะครับหรือว่าจะบุ๋มบิ๋มก็ได้ผมมองว่าสองคนนี้เนี่ยมี
ค่ะ
คุณสมบัติที่น่าจะเป็นกัปตันทีมแต่ส่วนตัวแล้วอยากให้ชัชชุออนเนี่ยเป็นกัปตันทีมไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
คุณ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของอายุก็ตาม
อืม
นะแม้ว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยจะอายุน้อยแต่ว่าด้วยเรื่องของความสามารถผมมองว่าบุ๋มบิ๋มกัปตันทีมชาติณเวลานี้ก็
อืม
เหมาะสมที่สุดเพราะว่าในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมาพร้อมหมดแล้วสำหรับทางชัชชุออนนะครับเดี๋ยวก็ดูว่า
ค่ะ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีโปรแกรมซีวีลีกนะนะครับซีวีลีก
ใช่ค่ะ
วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยเดี๋ยวแข่งเดือนสิงหาก่อน
ใช่
เดือนสิงหาเล่นที่เวียดนามแล้วจะกลับมาเล่นที่ไทยนะครับเดี๋ยวเวลาเนี่ยรอเช็คอีกทีนะครับแต่ว่าซีวีลีกจะเป็นโปรแกรมต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย
ค่ะ
นะครับส่วนหลังเกมกาบี้เมื่อวานนี้ก็โอ้โหมีโอกาสได้ทักทายกาบี้ด้วยสำหรับเตย
ใช่ ค่ะ อ่ากาบี้เขาก็ให้สัมภาษณ์ค่ะว่ามันเป็นแมตช์ที่ยากมากๆตามที่คาดเอาไว้เลยทีมไทยเนี่ยเล่นในบ้านไม่มีความกดดันยิ้มกันตลอดเวลาค่ะเสิร์ฟดีรับบอลดีมากก็บุกใส่บราซิลด้วยการเล่นแบบผสมที่รวดเร็ว ส่วนบราซิลเองค่ะก็พยายามมีสมาธิค่ะบราซิลก็ไม่ยอมแพ้ในช่วงเวลาที่ลำบากโดยเฉพาะยิ่งในเซตที่สามค่ะคือคือสิ่งที่บราซิลเนี่ยต้องการแต่ว่ากาบี้เนี่ยเขาพูดว่าภูมิใจในทีมบราซิลมากๆส่วนรอบรองชนะเลิศค่ะกับการเจอญี่ปุ่นเขาคิดว่าเป็นแมตช์ที่ยากอาจจะต้องเล่นห้าเซตด้วยดังนั้นเนี่ยบราซิลเนี่ยจะต้องพักผ่อนแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมต้องรักษาพละกำลังแล้วก็ความดุดันเอาไว้ค่ะเพราะว่ามันจะไม่ใช่เกมง่ายอย่างแน่นอนอันนี้เข้าไปสัมภาษณ์เมื่อวานค่ะพี่ต้อม
ครับ อ่า
คือ เตยไลฟ์สดอยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เป็น feel ที่อ่าไลฟ์สดแล้วก็คุยกับแฟนๆใน TikTok ไทยรัฐสปอร์ตอะไรอย่างนี้ เตยก็มีโอกาสได้ไปแบบให้กาบี้เขาแบบ say something แบบ ทักทายแฟนๆอะไรเงี้ยเขาก็ทักทายมาค่ะ แล้วก็เขาทิ้งท้ายประมาณว่าเดี๋ยวเขาจะแข่งในวันเสาร์นี้
ครับ
เขาอยากให้แฟนๆเนี่ยเข้ามาเชียร์ที่สนามกันเยอะๆ เพราะว่าเขาอยากเจอแฟนๆด้วยแฟนๆก็อย่าลืมไปเชียร์กาบี้กันด้วยนะคะในวันเสาร์
อืม คือตอนนี้ บราซิลเนี่ยกลายเป็นทีมชาติไทยชุดชุดสองละ
ใช่ค่ะ
นะถ้าพูดกันจริงๆก็โอ้โหแฟนวอลเลย์บอลไทยก็ชื่นชอบนะทีมชาติบราซิลแล้วก็โดยเฉพาะตัวของกาบี้เนี่ยครับที่เขาบอกว่าเป็นโอ้โหเป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่าใครจะเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้เดี๋ยววันนี้ก็มีเกมการแข่งขันเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะมาที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยกันบ้างดีกว่านะครับเมื่อวานนี้ก็มีกระแสในโลกโซเชียลเรื่องของชุด ยู ยี่สิบสามนั่นแหละแต่ว่าทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็ประกาศชัดเจนนะครับว่าจะมอบหมายให้ฝ่ายเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็อีชีเนี่ยทำหน้าที่เลือกแล้วก็แต่งตั้งกุนซือ ยู ยี่สิบสาม นะครับก่อนหน้านี้ทางคุณประวินเนี่ยก็ก็ ยุติบทบาทกับทีมทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับล่าสุดก็อย่างที่เรียนไปนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอล ประกาศนะครับมอบหมายให้ฝ่ายเทคนิคจัดประชุมเพื่อพิจารณาคัดเลือกผู้สอนหรือว่า Head Coach ยู ยี่สิบสาม ขึ้นมาเมื่อวานนี้เขามีการประชุมกันด้วยนะครับแล้วก็ให้อีซีเนี่ยกุนซือทีมชาติชุดใหญ่ เป็นที่ปรึกษาในการพิจารณาด้วยนะครับแม้ว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จะไม่มีรายการที่ลงแข่งขันแล้วแต่ก็ยังมีการแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ที่สมาคมจะต้อง เตรียมจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนั่นคือฟุตบอลลีก ยู ยี่สิบสาม นะครับซึ่งจะทำให้หัวหน้าผู้ฝึกสอนเนี่ยสามารถทำงานได้ทันที นะครับแต่ว่าทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยมีโปรแกรมกลับมาทำการแข่งขันในรายการทางการอีกครั้งนะครับก็คือชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกวันที่ หนึ่งถึงเก้า กันยายนปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วก็มีกระแสข่าวที่ว่า
ค่ะ
กุนซือ ยู ยี่สิบสาม เนี่ย
อืม
คือใครมีหลายแคนดิเดตมากจะใช้โค้ชไทยหรือจะใช้โค้ชนอกนะครับล่าสุดครับคนที่มาแรงก็คือโค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับพี่โก้ ก็อดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนะครับอันนี้ข่าวนี้ชัวร์แน่นอนเพราะว่าบก.เนี่ยโทรไปถามด้วยตัวเองเลย
ค่ะ อืม
นะบก.พี่กวาดเนี่ยโทรไปถามจารย์หลังดรชาญวิทย์ผลชีวินเมื่อวานนี้
ค่ะ
นะครับโทรไปถามว่าเนี่ยกรณีของพี่โก้เนี่ยอย่างไรจารย์หลังตอบมาเลยบอกว่าพี่โก้เนี่ยแคนดิเดตจริง
ค่ะ
เสนอชื่อจริงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ทางสภากรรมการพิจารณาก่อนส่วนตัวก็ มีความคิดมีความคิดเลยแหละที่จะใช้เสนอชื่อซิโก้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่สภากรรมการด้วยว่าเขาโอเคกับซิโก้หรือเปล่าถ้าสภากรรมการหรือว่าอีซีเนี่ยเขาโอเคกับซิโก้
ค่ะ
นะครับทางตัวสมาคมก็ต้อง ถึงจะติดต่อไปทางซิโก้อีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ว่ายอมรับว่า ซิโก้นี่แหละคือแคนดิเดต ยู ยี่สิบสาม นะครับกุนซือทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม คนต่อไปนะครับก็แล้วแต่คนมองนะแต่สำหรับส่วนตัวก็
ค่ะ
คือถ้าเป็น ยู ยี่สิบสาม ถ้าเราไม่ได้ใช้โค้ชต่างชาติเนี่ยมองว่าก็พี่โก้หรือไม่ก็ทางโค้ชแบนนี่แหละ นะครับเป็นกุนซือที่เป็นไอดอลของนักเตะ ของทีมนักเตะไทยหลายๆคนนะครับก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะครับเดี๋ยวต้องตามกันต่อไปครับว่าจะเป็นใครนะครับจะเป็นซิโก้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นใครก็อยู่ที่ อี ซี แล้วก็สภากรรมการนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมยูโร สองพันยี่สิบสี่ กันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ ไทยรัฐกรุ๊ปค่ะผนึกกำลังไปรษณีย์ไทยต้อนรับมหกรรมฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบสี่ กับแคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลา เชียร์กระหึ่มแจกกระหน่ำลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาท ร่วมสนุกได้ง่ายๆ ผ่านการส่งไปรษณียบัตรหรือโปสการ์ดออนไลน์บนแอปพลิเคชันพร้อมโพสหรือว่าแอปเป่าตังค่ะ ห้ามพลาด ส่งได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งก่อนค่ะ มีสิทธิ์ลุ้นโชคใหญ่เพิ่ม สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วก็ทุกสื่อในเครือของไทยรัฐเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์กันหน่อยไหมคะพี่ต้อม
ได้ครับคอมเมนต์ก็ ส่วนใหญ่ก็บอกว่าให้เชียร์ทีมชาติไทยต่อไป
ใช่
ใช่ไหมใน TikTok
อันนี้ในทาง YouTube มีคนเขาสงสัยมาเขาบอกว่า
ครับ
ฟุตบอลยูโรสเปนพบกับอิตาลีไทยรัฐถ่ายทอดสดเพราะอะไรถึงไม่มีพี่เจวรปัตรถึงมาพากย์คะ
อ๋อก็เป็นทีมภาคส่วนกลางนะครับเป็นทีมงานของอ่า
ใช่
พี พี ที วี หรือว่าส่วนกลางนี่แหละที่ได้ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดมาเขาก็เป็น
ค่ะ อืม
คนจัดการไปเลย
ใช่ค่ะ
นะครับใน TikTok บอกว่าเสียดายวอลเลย์บอลหญิงไทย นะครับเชียร์ต่อไปค่ะ นะครับก็ต้องดูนะเห็นมีข่าวล่าสุดก็ ทางด้านนายสมพรเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะพิจารณาเรื่องของ หัวหน้าผู้ฝึกสอนเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเตรียมหารือฝ่ายเทคนิคประเมินผลงานของผู้ฝึกสอนแล้วก็สตาฟโค้ชนะครับแต่ถ้าให้สรุป คาดเดาล่วงหน้าเลยก็คือชุด ชุดต่อไปอะสตาฟโค้ชชุดต่อไปเนี่ยก็ยังเป็นนี่แหละ
ค่ะ
ตกเซียนหรือโค้ชไทยนี่แหละไม่มีทางใช้โค้ชต่างชาติแน่นอนนะครับไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับก็เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน
อืม ค่ะ
นะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไทยรัฐเล่าข่าวกีฬาเดี๋ยวกลับมาเจอเจอกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาเที่ยงตรงถึงประมาณนี้แหละเที่ยงครึ่งนะครับก็ติดตามกันได้วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ